กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเซลล์ต้นที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็วันนี้ครับทุกท่านเรามาดูที่สุดของรถตอนเดียวที่สุดคืออะไร แรงสุดไหมจะว่าแรงสุดไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าเครื่องนี้มันก็เป็นเครื่องเดียวกับ ตอนเดียวเครื่อง 3,000 ทั่วๆไปนะคือที่สุดคือแพงที่สุดแล้วกัน <laughs> นะแพงที่สุดแล้วกันก็แพงที่สุดแล้วก็ใช้งานใช้ประโยชน์ จะเรียกว่าได้มากที่สุดไหมมันก็เรียกว่าเพิ่มแล้วกันสามารถใช้ได้เพิ่มเติมก็คือตัวนี้วันนี้ที่จะพามาดูนะทุกท่าน มันเป็นตอนเดียว 4x4 นะครับ 4x4 ก็คือบอกง่ายว่า เอาเที่ยวเข้าป่าก็ได้ใช้งานแบบ อย่างผมเห็นชาวภาคใต้เนาะเอาไปบรรทุกปาล์มกันวิ่งเข้าสวนปาล์มวิ่งเข้าสวนทุเรียนที่แบบมันติดลมซึ่งรถตัว 4x2 เข้าไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยคือสามารถเข้าได้ นะครับสามารถเข้าได้หรือว่า เลี้ยงเป็ดเป็ดไล่ทุ่งมีลูกค้าผมซื้อไปคันหนึ่ง เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งก็เอาลงตามเก็บไข่ปงไข่เป็ดเก็บเป็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ประโยชน์ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะใส่ของบรรทุกได้เยอะด้วยเพราะว่าเป็นรถตอนเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกท่านว่าคันนี้นะครับ สีอะไร นะแต่ปกคลิปก็เห็นอยู่แล้วสีขาวเดี๋ยวเราไปสู่สเปครถกันแล้วกันไปครับนี่ครับผมคันนี้นะครับคือต้องบอกว่า คันนี้เป็นรถเดิมๆจากโรงงาน นะครับซึ่งยังไม่ได้มีการใส่พริกใส่ น้ำส้มสายชูใส่มะนาวปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับก็คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อแต่ต้องบอกว่าขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย ตลอดเวลาไหม เดี๋ยวตอนเข้าไปดูภายในเดี๋ยวผมบอกให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าลักษณะการขับเคลื่อนเป็นแบบไหนเนาะ อันดับแรกเลยนะครับทุกท่านคันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบธรรมดาหรือไฟหน้า multi-reflector นะครับแล้วก็จะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะ ตัวกันชนหน้าของเขาเนี่ย จะไม่ได้มาเป็นแบบสเปคเดียวกับตัวสูงนะนี่ถ้าตัวสูงมันจะเป็นไฟตั้งแบบนี้ใช่ไหมไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกตั้งแต่ว่าอันเนี้ยจะใส่เป็นตัวกันชนหน้าคือณตัว 2020-2021 เนี่ยเขาจะใส่เป็นกันชนหน้าไฟน้อยคือพูดง่ายใช้ร่วมกับ ตัวเตี้ยนะครับ ก็มีเบ้ากลมรองรับติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะครับกระจังหน้าเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนนะครับความสูงของเขาแน่นอนครับพอเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับความสูงของเขาเนี่ยก็จะเป็นรถพูดง่ายๆเหมือนตัวยกสูง นะเหมือนพวกแคปพวก4ประตูตัวยกสูงนะซึ่งจะไม่ได้เป็นแบบตัวเตี้ยของรถปกตินะครับก็คือตัวความสูงมาตรฐานพวกตอนเดียวทั่วไปนะครับเขาจะยกสูงมาเรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้ล้อยาง standard โรงงานนี้คือเดิมๆโรงงานนะที่เขาใส่ให้มาเนี่ย จะเป็นล้อกระทะนะครับขอบ 205 นะครับ เอ้ยโทษทีทุกท่านเป็นล้อกระทะขอบ 16 นะครับ ยาง 205 ขอบ 16 นี่เห็นไหม205 ขอบ 16 แต่มันมีคำว่าแต่ตรงที่ว่าเขาไม่ได้บอกมานะครับว่า เบอร์ยางเนี่ยความกว้างไอตัวแก้มข้างบนเนี่ยนะความกว้างความหนาเนี่ยมันหนาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาจะบอกเบอร์แค่ หน้าตรงนี้มา ซึ่งถ้าเอาจริงๆคือพูดตรงเลยว่า หน้ามันก็ไม่ได้กว้างนะครับ หน้ามันก็อาจจะแคบไปหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเอาง่ายๆคือถ้าเราไปใช้งานเนี่ย เข้าไร่เข้าสวนอย่างเงี้ย นะครับ คือหลายๆท่านก็ส่วนใหญ่ก็เอาไปเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อให้หน้ายางมันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ดอกมันมีบ้างมากขึ้น เพราะว่าพอเป็น 4x4 แล้วมันต้องลุยใช่ไหมมันก็ต้องยางมีบ้างมีดอกนิดนึงครับ มันจะได้ลุยได้ดีนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราไปใช้งานตัวสเปคยาง ตัวสเปคล้อกระทะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าเอ้ยใช้ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนงั้นไม่ใช่นะครับ ใช้ได้นะใช้ได้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรคำว่าดีกว่าละกันเนาะถ้าเราไปเปลี่ยนปุ๊บหน้ายางกว้างขึ้น ดอกมันก็บ้างใหญ่ขึ้น มันก็สามารถลุยได้ดีกว่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นยางของโยโกฮาม่า นะครับ ตัวนี้เป็นยาง โยโกฮาม่านะ G O Lander ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ G O Lander อ่ะนั่นแหละ G97 นะครับ ก็คือตัว รุ่น ยางนะครับ เนาะก็เป็นว่าเนี่ยคือ ยางที่มาจากโรงงานก็คือจะมาเป็นสเปคนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับทุกท่านก็อย่างที่บอกไปครับ 4x4 ของเราเนี่ยณปัจจุบันนะ จะมีแต่เครื่องยนต์ 3,000 อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีเครื่องยนต์อื่นเลย นะครับ เครื่องยนต์เดียวเท่านั้นนะครับ นี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะครับ มีนะเป็นตัวฝาครอบไฟสีขาว กระจกมองข้างนะครับ สีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็คือตัวกระจกมองข้างครับ จะเปลี่ยนไปตามสีรถนะ สีที่มีให้เลือกในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสีขาวคันที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็จะเป็นสีเทาแบบคันนู้นนะครับ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งสีนะ นี่ตัวมือเปิดนะครับ เป็นสีดำวัสดุสีดำนะครับ ก็ เดี๋ยววันออกรถก็คือถ้าจะตกแต่งเป็นจานรองเป็นอะไรพวกนี้เราก็มีให้นะครับ ถ้าท่านใหญ่ส่วนมากออฟโรดที่แต่งๆไปนะ ที่แบบเป็นรถ 4x4 เราจะแต่งเป็นโทนดำให้ลูกค้า นะครับ อย่างพวกจานรองใช่ไหมปกติเราจะเห็นแต่โครเมียมใช่ไหมเราก็จะทำเป็นสีดำให้ลูกค้ามันจะได้แบบดูดุดันไง ใช่ไหมตามสไตล์รถแบบว่า รถ 4 wheel อ่ะพูดง่ายๆตามสไตล์รถ 4 wheel นะ นี่ครับ นี่ สติกเกอร์ 4x4 ติดอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่มีตะขอ 5 ตะขอ 1 2 3 4 5 นี่นะครับ เอาไว้เกี่ยวยึดของอะไรพวกนี้ก็อย่างที่บอกครับ สามารถเข้าไร่เข้าสวนเก็บผลไม้ออกมาข้างนอกได้เพราะว่าบางทีเนี่ย ใช่ไหมถ้าไร่สวนเนี่ยถ้าเอารถแบบตอนเดียวที่แบบว่าไม่มีโฟเข้าไปบางทีมันเละครับมันเข้าไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่า ช่วยทยอยของออกมาได้นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับคันนี้นะครับจะไม่เหมือนรถตอนเดียวปกติทั่วไป นะครับเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยแหนบจะอยู่บนเพลา เห็นไหม เนี่ยครับแหนบมันจะอยู่บนเพลาแต่ถ้าเป็นรถตอนเดียวปกติที่ไม่ใช่ 4x4 อ่ะ แหนบมันจะอยู่ด้านใต้เพลา นะครับฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแหนบการวางแหนบอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่ารถเป็นตัวยกสูง นะและแหนบก็ใช้เป็นแหนบ3แผ่นนะครับที่มีขนาดยาวและใหญ่เห็นไหมตัวแหนบใหญ่ไหมนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าไอตัวแหนบเนี่ยมันใหญ่เท่ากับพวกที่เขาไปเสริมกันไว้มันก็ไม่เท่านะแต่ถ้าเกิดเรานับรถ standard โรงงานทั่วๆไปเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านะ ฉะนั้นก็บรรทุกได้ลุยได้นะครับเพราะรถก็สูงด้วยเพราะเวลาเข้าไร่รถเนี่ยต้องเน้นสูงเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมไม่งั้นใต้ท้องมันแบบมันติดมันอะไรอย่างเงี้ย นะครับไฟท้ายนะครับทุกท่านตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบธรรมดา หลอดไฟก็จะเป็นแบบธรรมดาทั้งหมดนะจะยังไม่ใช่ LED แต่ถามว่าวันนึงไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับ แต่ส่วนมากก็ถ้าใครไม่ได้ไปแต่งจริงใช้งานผมก็เห็นจะ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในครับทุกท่าน นี่ครับสำหรับภายในนะครับทุกท่านกุญแจเราจะได้เป็นลักษณะนี้2ดอกนะคือรุ่นนี้ยังไม่เป็นกุญแจรีโมทแต่ถ้าท่านใดอยากได้ความสะดวกสบายก็เปลี่ยนเป็นรีโมทได้นะครับเพราะด้วยตัวประตูตัวล็อกเนี่ยเขาเป็น central lock อยู่แล้ว นะ นี่แล้วก็ตัวแผงประตูนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายนะ นี่มีที่วางแขนบุนุ่มเป็นผ้ากำมะหยี่ให้นะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าล็อกปลดล็อกประตูไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ นะครับซึ่งแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนวัสดุสีดำทั้งหมด นะครับเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านในตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังแบบนี้ไอตัวเนี้ยตัวเบาะอะครับมันไม่สามารถที่จะ ยืดตรงที่พักศีรษะขึ้นลงได้นะครับมันเป็นเบาะแบบตัวเดียวชิ้นเดียวกันหมดเลยแต่ว่าสามารถปรับเอนได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ นะตัวปูพื้นนะครับรถตอนเดียวแน่นอนทุกคันนะครับจะไม่ใช่พรม นะครับจะเป็นวัสดุแบบนี้เหมือนคล้ายๆเป็นแบบ หนัง PVC หรือพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้ทำความสะอาดง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายเนาะเพราะว่า บางทีรถใช้ลุยมันเลอะดินถ้าเป็นพรมนี่ก็เละแน่นอน <laughs> ทำความสะอาดยากแน่นอนนะต้องซักอย่างเดียวอันนี้ก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดๆได้นะครับดูดฝุ่นได้นะ ตัวเปิดฝาถังน้ำมันฝากระโปรงก็อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับมีที่ใส่ตังเหรียญที่วางแก้วน้ำเด้งออกได้นะครับ นี่ชึบผมขึ้นไปด้านบน ตัวรถสูงนะ ถ้าใส่บันไดข้างนี่ก็สวยด้วยใช้งานได้จริงด้วยเหมาะเลย นะครับไปใส่บันไดสักนิดหนึ่งเนี้ย เปิดมา นี่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของพวงมาลัยนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ โยกขึ้นโยกลงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์เนาะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็บอกอะไรทุกอย่าง การสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่ความเร็วอะไรพวกนี้ก็บอกหมด นะครับ คันนี้ก็จะเป็น 6 เกียร์นะครับ 6 เกียร์เดินหน้าอีก 1 เกียร์ถอยหลังนะครับทุกท่านนี่ผม นี่ครับ แล้วก็ เครื่องเล่นนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นเครื่องเล่น 1 ดินนะครับ สามารถใส่แผ่น CD ได้ น่าจะเป็นรถอีซูซุรุ่นเดียวตอนนี้เลยที่ใส่แผ่น CD ได้ก็คือต้องเป็นวิทยุแบบนี้ นะครับ ซึ่งเกรดที่ใส่วิทยุตัวนี้ก็จะไม่เกินตัว S นะครับ นะ ระบบแอร์ปุ่มหมุนนะครับ ความเย็นพัดลมตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออก แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวปิดช่องลมนะครับ ไม่ให้อากาศด้านนอกเข้ามาแบบนี้ นะครับเนาะ สำหรับตัวระบบขับเคลื่อนนะครับ ที่เป็นทีเด็ดของคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า ระบบขับเคลื่อนน่ะไม่ได้เป็นแบบเข้า4ตลอดเวลานะครับ อยู่ที่เราจะปรับการใช้งานครับทุกท่าน ซึ่งโหมดการขับขี่เนี่ยจะมี 3 โหมด มีขับเคลื่อน 2 ล้อ นะครับ 4 ล้อเร็วแล้วก็ 4 ล้อช้าอันนี้ไว้ลุยนะครับ ก็คือถ้าผมแนะนำเนี่ย2ล้อปกติอย่างนี้ใช่ไหม ก็วิ่งทางถนนปกติได้เลย ช่วยประหยัดน้ำมัน 4 ล้อเร็วทำความเร็วได้ไม่แพ้กับ 2 ล้อเร็วเลยนะครับ แต่เหมาะกับถนนที่แบบเป็นทางฝุ่น นะครับ ฝนตกถนนลื่นช่วยการยึดเกาะแล้วรถต้องการใช้ความเร็วนะครับ ก็มาใช้ 4H ได้นะครับ แล้วก็มา 4L เอาไว้ลุยเนี่ย อันนี้คือแบบลุยโคลนลุยอะไรพวกนี้แล้ว ต้องการรอบเครื่องยนต์จัดๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องเป็น ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีแรง เขาเรียกแรงบิดที่เยอะนะครับทำให้ขึ้นจากโคลนอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็แบบบางทีล้อมันไม่ฟรีทิ้งด้วยไงถ้าใช้ 4L ก็จริงๆของพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ที่เราลุยตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ถ้าบางที 4H ยังไปได้ก็ใช้ 4H ก็ได้ นะครับ แต่ถ้า 4H ไม่ได้ก็ปรับมา 4L เอาทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เราขับอยู่โหมดอะไรนะครับ อันดับแรกดูที่ตัวปุ่มหมุน ถ้าบิดตัวปุ่มหมุนขึ้นมา 4H ปุ๊บ นี่ทุกท่านเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมันจะเข้า 4H ให้นะครับ หรือหมุนมาอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเป็น 4L แล้วเห็นไหมก็จะมีภาษาอังกฤษ 4L เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ว่าจะดูที่หน้าปัดเรือนไมล์หรือว่าดูที่ตัวปุ่มหมุนนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถ ISUZU ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นตัว 4x4 นะครับ ก็จะมีตัวปุ่มกดใช้งาน Diff Lock มาให้ นะครับ ก็ ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยได้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีแบบว่าอย่างยกตัวอย่างเนาะเวลาไปลุยเขากระโจมเงี้ยครับ ก่อนทางขึ้นเขาอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือบางทีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันต้องมีฐานหินใช่ไหมไอหินน่ะผมจะบอกให้นะครับทุกท่านถ้าใครไปลุยจริงๆนะไม่ใช่ว่าขับทางหินแล้วรถจะไม่ติดนะ ติดนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีหินมันวางไม่เท่ากันนะแล้วล้อมันลอยอย่างเงี้ย นะครับ บางทีลอยหน้าซ้ายนะครับลอยหน้าซ้าย อะไรอย่างเงี้ยลอยหน้าซ้ายลอยหลังขวาหลังอะไรพวกนี้เนาะบางทีมันก็ทำให้ไปไม่ได้ก็มีนะทีนี้พอเราใช้ diff lock ปุ๊บอะมันจะช่วยถ่ายเทกำลังทำให้รถขึ้นไปได้นะครับไอ้ล้อที่ติดแบบว่าสัมผัสพื้นถนนน่ะมันจะมีกำลังมากขึ้น เพราะว่าผมอยากให้นึกตรงนี้ครับสมมุติว่าล้อหลังเนี่ยอีกล้อหนึ่ง ติดพื้นถนนแต่อีกล้อหนึ่งลอยเนี่ยถามว่าถ้าสมมติไม่มีระบบพวกนี้ล้อที่มันจะหมุนน่ะ ไอ้ล้อที่ลอยน่ะมันก็จะหมุนได้มากกว่าถูกต้องไหมเพราะมันไม่มีอะไรไปต้านทานมันแต่พอใช้ diff lock ปุ๊บ มันจะถ่ายเทกำลังนะครับช่วยมาให้ล้อที่มันแบบสัมผัสพื้นถนนน่ะมีกำลังได้มากกว่านะครับมันก็เลยจะทำให้ผ่านอุปสรรคไปได้นะครับนี่ก็ต้องบอกว่าการใช้งานก็คือสารพัดประโยชน์เลยสำหรับรถตอนเดียวนะแต่ถามว่าถ้าไปบรรทุก 4-5 ตันวิ่งผักวิ่งผลไม้เนี่ย ผมก็ต้องบอกว่ายังเห็นความนิยมอยู่ที่ตัวขับเคลื่อน2ล้อมากกว่า นะครับยังไม่เห็น4ล้อไปทำสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าส่วนมากน่าจะเป็นจุดประสงค์การใช้งานคือใช้งานในสวนในอะไรซะมากกว่า นะครับเนาะก็สำหรับคันนี้ก็การใช้งานก็ถือว่าครอบคลุมได้เลยนะครับสำหรับไปใช้งานเนาะ ประมาณนี้ราคานะครับก็ 675,000 บาทนะครับทุกท่านนะ 675,000 บาทเท่านั้น ถามว่าแพงกว่าตัวปกติเท่าไหร่ที่ไม่ 4x4 ก็ประมาณ 7-8 หมื่น นะครับประมาณนั้นเองนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้เซลต้นรีวิวแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม